ครับกลับมาพบกับรายการเสียงจากสายลม Special ในช่วงที่ 2 กันต่อนะครับ วันนี้เนี่ยก็อย่างที่เรียนไปในตอนต้นเราคุยกันมาพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านเกม
ครับ
นะครับ ก็วันนี้อ้ามก๊อฟ
ครับผม
นะครับ วันนี้เราก็ เมื่อครู่พี่เล่าข่าวไปนะครับในช่วงต้นเป็นข่าวของทาง
ครับ
VMware
ยังมีโซดาต่อ
ฮะ
นะครับ
ไหมพี่
โซดา
นั่นเล่าครับ
นั่นเหล้า
อ๋อโอเค
ก็ถูกนะ เหล้าโอเค
<laughs> โอเค
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันนี้อย่างที่บอกไป เดี๋ยวเรามีของติดไม้ติดมือมาแจกเหมือนกัน
ครับผม
นะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปฟังอีกข่าวหนึ่งสืบเนื่องจากที่พี่ไปญี่ปุ่นมานะครับ
ฮะ ครับ
เมื่อกี้ที่บอกไปดูถ่ายคลิปมานะ
ไปถ่ายคลิปมานะครับ วันนี้พอดีไปงานของ Panasonic เขา
ครับ
ครับผม
เชิญไปนะครับ ก็มีสื่อจากต่างประเทศ
ครับ
รวมทั้งประเทศไทยมี 2 คน
อือฮึ
นะครับ สื่อจากประเทศไทยก็มีพี่แล้วก็มีอีกทีมหนึ่ง
ครับเยี่ยมเลยครับแสดงว่าเขาให้ความสำคัญกับพี่มาก
นะครับ ครับ ชอบไปเยี่ยมตลอดเนี่ยไปเยี่ยมใครเนี่ย ญี่ปุ่น
เยี่ยม
<laughs> ครับ
ครับ
อ่า
คือไปบาร์ไปให้ไปดูโน้ตบุ๊ก
ครับผม
แต่โน้ตบุ๊กตัวนี้มันจะแปลกกว่าชาวบ้านนะ
เหรอ
ตรงไหนครับพี่
เป็นโน้ตบุ๊กที่แบบพวกใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ มันไม่เหมือนกับโน้ตบุ๊กแบบที่เราเห็นเนี่ยบางๆไอ้โน้ตบุ๊กนี้เขากันน้ำกันกระแทก
อ๋อครับ
มีการแบบ drop หน่วยงานทหารบ้าง
ใช้กับหน่วยงานทหาร
อืม
อุตสาหกรรมบ้าง
ครับ
ไปใช้นู่นนี่นั่นบางพี่เห็นน่ะพี่เป็นคนทำเอาน้ำ ลดลงไปเลยอะ ในโน้ตบุ๊กเลย
รถ จะได้โต
จะได้เติบโตนะครับ
จะได้มีโน้ตบุ๊กอีกสองเครื่อง
แล้วก็ ครับเก็บกิ่งก้านสาขากินกันเลย
ไม่ใช่
นะครับ ไม่ใช่มันเขาว่ามันป้องกัน
ไม่ต้องซื้อแล้วรอบหน้า ครับ
อ่า
นะ water resistant
เมื่อก่อนผมอยู่ในสายไอทีที่เป็นฮาร์ดแวร์ก็จะมีคำพูดอยู่ว่าบางครั้งเนี่ยโน้ตบุ๊กบางยี่ห้อเนี่ยพอไปอยู่ในงานขุดเจาะ
ครับ ครับ ครับ
เรื่องอุโมงค์ใต้ดินเนี่ยพอใช้จริงๆแล้วมันใช้ได้ไม่ได้เพราะมัน heat มันร้อน
มัน heat มันร้อนบ้าง
ใช่
มันหนาวบ้างอะไรบ้าง
อ่าใช่ปัญหาพวกนี้แหละที่เราเจอกัน
ครับ ครับ แต่ว่าราคามันก็นะ สมบุกสมบันตามของที่
ราคาก็ใช้ได้
ใช้ได้
หลัก
ครับ
นะครับ
แสนกว่าๆนิดๆครับผม
โอ้โห ประมาณนั้นแหละครับแต่ว่าเขาออกแบบมาเพื่อการนี้
ครับ
บางคนบอก เฮ้ยทำไมโน้ตบุ๊กอะไรหนา หนามากเลย 2-3 เซนน่ะ
ก็ไม่มีใครเอาโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ไปบิดหรอพี่
ไม่มีบิดมือแตกเลย
<laughs> บิดมือหัก
บิดปุ๊บมือแตกเลย เพราะว่ามันหนาจริง
ครับ
ก็คือพี่เดี๋ยวเราไปดูคลิป เพราะว่าเราถ่ายมานะครับเดี๋ยวก็ทำใช่ครับก็จะไปช่
อ่า อ่าซึ่งจะไปออกในรายการ Cat Fight อยู่ ในช่วงครับ
วง Cat News นะครับก็ไปติดตามกันสำหรับ
Cat New ใช่ครับ
Cat 5 IT ด้วยเนาะสำหรับเสียงจากสายลม Special แล้วก็ไป Cat 5 IT ด้วย
ครับผม
นะครับ เป็นข่าวของพนามาเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นไงบ้างเรื่องของโซเชียลนะครับ กระแสของโซเชียลกันดีกว่านะครับ
อืม
แต่ก่อนจะไปกระแสโซเชียลกระแสตอนนี้มาเลยพี่งาน
ครับ
Commart วันนี้วันสุดท้าย
อ๋อ ลืมไป
เดี๋ยวจบรายการนี้ผมรีบไปเลย
จะไปซื้อของ
จะไปรับไปดูพริตตี้ถูกต้องเลยเห็นไหม
ดูพริตตี้ <laughs>
มีด้วยนะ
อ้ำชอบเลยเพราะผม
ชอบเลย
เดี๋ยวผมต้องขอตามไปด้วย
ส่ง อ้ำไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้แล้ว
ครับผม
<laughs> ครับ
นะครับก็อยู่ในรายการ Cat Fight เหมือนกัน
พี่ก็ว่าจะไปสัมภาษณ์ผู้บริหารที่นั่นนะครับตามสไตล์หนุ่มผู้บริหาร
ไปสัมภาษณ์ไงไม่รู้ได้เบอร์น้องมาแล้วงั้น
ครับ
ครับ
นะครับ
แม่
367 7598
อะไรครับพี่
เบอร์หวย
โอเค
โอ้
ครับ
โอเคต่อไปไม่เป็นเลย3677598มา
ครับผมก็เป็นงานของหมากก็วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ
โอเค ใช่ครับฝากท่านผู้ฟังแล้วกันนะครับถ้าเกิดสนใจอุปกรณ์
อืม
AIT หรือพวกอุปกรณ์ดีไวซ์ต่างๆนะครับลองไปดู
ครับ
ครับ
ในงานซึ่งแฟนผมก็บอกว่าเอ้ย
อืม
ซื้อมาฝากเมื่อวาน
ครับเป็นอะไร
ครับ
เป็นสมาร์ทวอทช์
เฮ้ยซื้อมาแล้วเหรอครับ
ซื้อมา
เซอร์ไพรส์เลยไหมครับ
เซอร์ไพรส์เลยครับ
ครับ
อืม
เซอร์ไพรส์จนน้ำตาไหลเลย
ทำไมอ่ะก็น่าจะดีนี่
ก็ซื้อมาฝากแต่ว่าเขาใช้เองไง
โอ้โห
ก็คือหมายความว่าเขาซื้อมาฝากตัวเองนะ
ครับ
ครับ
ลิงก์กับเครื่องเขานะ
อือหือ
ครับ
แล้วโทรศัพท์เนี่ยลิงก์โทรศัพท์ผมเบอร์ก็จะไปขึ้นบนสมาร์ทวอทช์ในมือถือในแขนเขาสิครับพี่
เอาซวยแล้วกัน
เอาเหรอ
อันนี้ก็จะมีแต่ผมเตรียมกับพี่โป้นะถ้าเกิดแฟนผมถามเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้ามีโป้1โป้2โป้3เนี่ย
โห
บอกเลยนะครับว่าเป็นเบอร์พี่
เป็นเบอร์ผมเองเบอร์พี่เอง
ใช่พี่มีเบอร์เยอะหน่อย
สี่เบอร์
นะครับ
เบอร์หนึ่งเอาไว้ทำเกี่ยวกับบริษัทเบอร์สองเบอร์ส่วนตัวเบอร์สามไว้ติดต่อลูกค้า
ครับ
นะครับ
อืม
นะครับ
เพราะเดี๋ยวมีอ้ำต่อไปนะอ้ำจะมีอ้ำ1อ้ำ2อ้ำ3บอกว่าเปลี่ยนเบอร์เยอะ
โอ้
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้อันตรายมาก
ครับ
คุณผู้ฟังก็ต้องฟังไว้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีเบอร์เยอะๆก็เป็นต้องตั้งเลขตามไปแล้วกันนะ
ฝากไว้นะครับเผื่อท่านคุณแฟนเผื่อว่าซื้อสมาร์ทวอทช์มาให้มาแอดนะครับก็จะมีขึ้นเบอร์เลยนะ
นะครับ ครับ ครับผม
ครับ
ครับเตรียมไว้ก่อนนะน้ำตาไหลพรากเลยตอนนี้
อืม น้ำตาไหลเลยครับ
โอเคเอาละมาเกริ่นนำกันเยอะนะครับคุยกันแยะละ
อืม
ครับ
มาต่อกันเรื่องหัวข้อวันนี้ดีกว่า
ครับผม
คือประเด็นในโซเชียลตอนนี้เขาคงไม่พ้นกับเรื่องประเด็นในเรื่องของพลังงาน
อืม
นะครับที่
อืม
ครับ
เป็นกระแสในโซเชียลเหมือนกันนะครับอาจ
ครับ
อ่า
จะเครียดไปนิดนึง
ครับ
แต่ว่าน่าสนใจ
เออเป็นไงบ้างก็ไม่รู้
ครับ
ก็คือเรื่องของการประมูลเรื่องของ สัมปทานพลังงานนะ
ครับ
อืม
ตัวตรงนี้เป็นส่วนกระแสในโลกโซเชียลว่า มันมีเหมือนกับกลไกที่อยากจะให้หยุดนะรอการชะลอการประมูลนิดนึงพิจารณาหน่อยนะครับ
อ๋อ ครับ อืม
ครับ
อันนี้ผมจะไม่แตะ
อืม
ผมจะมาแตะคำว่าพลังงานทดแทนแล้วกัน
อืม
ดีครับดี
ดีครับ
นะครับพลังงานทดแทนพี่โป้ว่าสำคัญไหมครับ
ครับ ครับสำหรับพี่ก็พลังงานทดแทนเนี่ยถือว่าสำคัญนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราใช้น้ำมันเนี่ยถูกไหมเพราะเราขับรถต้องใช้น้ำมันนะครับใช้ก๊าซธรรมชาติพวก
ครับ
LPG บ้างนะฮะ
ติดแก๊สจะไหมยัง
ติดแก๊สแล้วครับ
ติดแก๊สแล้ว
ไม่ไหวครับน้ำมันแพง
ครับ
ครับผม
แล้วกินก็ต้องสำคัญเนาะใช่ไหมครับแล้วน้องอ้ำล่ะครับเป็นไงพลังงาน
ครับ
ครับก็ของอ้ำนี่ถือว่าให้ความสำคัญมากๆเพราะว่าจากบริษัทที่เคยทำเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์อย่างเดียวตอนนี้หันมาให้
ทดแทน
เป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับพลังงานทดแทนอย่างเต็มตัวแล้วเหมือนกัน
ครับ โอ้โห บริษัทของอ้ำก็เป็นที่ปรึกษาเหรอครับ
ครับผม
ครับผม
อือหือ
ครับ
ปรึกษาปัญหาครอบครัวได้ไหมฮะ
ครับ
ออกมาไม่ได้ครับเอาแต่พลังงานทดแทนอย่างเดียวครับ
ปัญหาหัวใจได้ไหมฮะปัญหาหัวใจ
พอทดแทนอย่างเดียว
ครับ
พี่ก็อยากได้เมียทดแทนนะ
อ๋อ
อาจจะได้มีเมียใหม่เลยนะครับถ้ามี
มี
เดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวผมจัดให้ลงไปบอกให้เลย
โอเค
ครับผมโอเค
โอ้พลังงานทดแทนไม่เท่าไหร่เจอพลังเมียทดแทน
พลังเมียทดแทนนะครับอ่ะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวจะนอกเรื่องกันไปใหญ่นะ
ครับ
ครับ
เอาล่ะอย่างที่ผมบอกนะครับคือจริงๆเราอยากจับกระแสมาคุยกันว่าพลังงานทดแทนณปัจจุบันเนี่ย
อืม
จำได้เลยว่าผมว่าพี่โป้กับน้องอ้ำเนี่ยคงอยู่ในยุคน้ำมัน8 บาท
ครับ
โอ้โหใช่ครับตอนนั้นรู้สึกเพลิดเพลินบันเทิงใจมากเลย
ขับมอไซค์อะไรเงี้ยขับรถเนี่ยสบาย
ครับ ครับ
ผมจำได้ว่าพ่อซื้อรถให้ครั้งแรกผมเติมน้ำมันไปมหาลัยก็ประมาณ8
ครับ
บาท12 บาทอะไรประมาณเนี้ย
อือหือ
ครับ
ตอนนั้นจำได้ว่ามีหลายคนบอก กระแสว่าเฮ้ยสนใจพลังงานทดแทนไหม
ครับ
มีการพัฒนาลงทุนกับพลังงานทดแทนไหม
ฮะ
ทุกคนมักจะบอกว่ารอก่อนน้ำมันไม่แพงหรอก
ใช่
อย่างมากขึ้นก็4
อ๋อ
บาทแล้ววะ
ครับคงไม่เกิน5
อืม
บาทหรอกมั้งพี่อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเป็นไงครับปัจจุบัน
วันนี้ลด
30 40
วันนี้ขอลด50ตังค์ก็ดีใจแล้วครับผม
น้ำตาแทบไหลพราก
น้ำตาไหลพรากเลย
คือหลายคนเมื่อก่อนยังไม่สนใจจนมีพระราชดำรัสนะครับ
ครับ
ครับ
ว่าต้องเริ่มสนใจบ้างใช่ไหมครับ
อืม
ว่าในส่วนของพลังงานทดแทนนั้นเป็นเรื่องจำเป็น
อืมจริงๆครับจริง
นะครับก็ แล้วก็จากวันนี้ก็ผมก็ยังเห็นว่าพลังงานที่ผมสนใจเรื่องพลังงานทดแทนคือเรื่องไฟฟ้า
ๆครับ อ๋อ
ต้องขาดไม่ได้เลยว่าวันนี้พลังงานเรื่องของ
ครับ
แสงอาทิตย์เนี่ย เป็นเรื่องของไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
จะช่วยทำให้เราลดค่าใช้จ่ายเยอะขึ้น
อืม
บางคนบอกว่าลงทุนไม่คุ้มนี่
ครับ
ครับ
ปัญหาคือลงทุน 100% ได้กลับมาประมาณ 20% เอง
อืม
คุณจะไปสนใจทำไม
อืม
ครับ
ครับ
อันนี้ผมมองว่าเรากำลัง มุ่งเป้าผิดหรือเปล่า
อืม
มันจะย้อนกลับมาเหมือนอดีตเลยว่าถ้าลงทุนแล้วการคืนผลตอบแทนณวันนี้มันจะได้น้อยอยู่
ครับ
ครับ
แต่ณวันนี้เพราะอะไรเพราะเราประเมินจากค่าไฟที่ถูกอยู่
ครับ
อืม
ค่าไฟวันนี้เท่าไหร่ครับอ้ำ
4 บาทครับ
อืม
แต่ถ้าวันนี้ค่าไฟพี่โป้เปลี่ยนเป็น30 บาทพี่โป้รู้สึกไงฮะ
ก็รู้สึกว่าเครียดเลยนะครับกรี๊ดเลยครับ
เคสเลยถูกไหมครับ
น้ำตาไหลเลย
เหมือนกันเริ่มเหมือนกันนะครับจากน้ำมันกับไฟเนี่ย
ครับ
จากเมื่อก่อนก็4 บาท8 บาทตอนนี้
อืม
ก็30 40
เพราะว่าถ้าเกิดวันนี้เราค่าไฟ30
อืม
บาทเราบอกลงทุนจาก 20% จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับจะได้คืนมาถูกไหมฮะ
ครับ
ครับ
คืนมาถึงพูดได้ว่ามากมายเลยถาเรามองในแง่มุมนี้ก่อนนะครับ
อื้ม
ครับ
ก็คืออย่าไปมองที่ จำนวนเงินที่ได้คืนกลับมา
ครับ
ให้มองที่ระยะยาว
อื
นะครับ
ม
เพราะว่าหลายอย่างเนี่ยวันนี้ต้องบอกว่าเราไม่ได้ใช้ไฟฟ้าแค่ในบ้านแล้ว
ครับ
ครับ
โทรศัพท์มือถือวันนี้พี่โป๊ะพกไฟมากี่แอมป์ฮะ
วันนี้พกมาประมาณ10,000มิลลิแอม
เห็นไหมฮะ
อ่า
อ่า
อ้ามเลยฮะ
ก็ iPhone ก็13,000มิลลิแอมกับ power bank อีก20,000มิลลิแอมก็ปาเข้าไป32,000แล้วครับ
อื้อฮือ
มันหลักพันไม่ใช่ครับพี่อ้ำเริ่มเยอะไปแล้ว
อ๋อหลักพันอาครับใช่
ครับ
1,300พอแล้วเดี๋ยว Apple ฟังเดี๋ยว
1,300 ครับ
Apple จะเหนื่อยนะ
จะเหนื่อยจะเหนื่อย
กับ 20,000 มิลลิแอม
ครับ อืม
21,300มิลลิแอม
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเราโทรศัพท์ตัวนี้เมื่อก่อนเราพกนะครับโทรศัพท์เครื่องแรกๆเนี่ย800บ้าง
ครับ
อา
ครับ
900บ้างแล้วไม่มีที่ชาร์จสำรองนะฮะ
ครับ ก็มัน
แบตเนี่ยไปตายดับหน้า
โอ้แต่มันก็โอเคเพราะมันใช้แค่ขาวดำ
ใช่แต่
ครับ
นะครับ
วันนี้เราต้องเป็นไงฮะ
โอ้มีทั้งสีมีทั้ง Social นะครับ
ต้องพก
ครับ
power bank อีก
power bank อีกโอ้โฮ
ต้องใช้ไฟหมดไหมฮะ
ก็เรียบร้อยต่อวัน
กลับไปบ้านบางคนเนี่ยปุ๊บยังแบตยังไม่ถึง 60% ชาร์จก่อนแล้ว
ชาร์จแล้วอ้าวเขาก็มีสูตรบอกให้ชาร์จก่อนเราก็ต้องทำตามสูตร
นะครับ จริงๆสุดบนบนล่างๆซ้ายขวาซ้ายขวาเสีย
ได้ก่อน
ครับ30 ตัวครับ
select
คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ในรายการนี้คงจะเป็นยุคเดียวกับพวกเรา
จะรู้แล้วครับรู้แล้วอยู่ว่าเราเกิดอยู่ไหน
นะครับ นะครับผม
กลับมาฮิตอยู่คอนท่านะจะไปทำเล่นไป
ครับ
อาครับ
มีให้โหลดเลยนะครับพี่
ครับ
ครับผมมีแล้วเหรอ
นะครับ มีให้โหลดนะ
มีครับ
โอ้โฮครับ
ก็บ้านเราก็จะมีในส่วนของโครงการที่เขาผลิตเรื่องของรถงานพลังงานไฟฟ้าด้วยนะพี่
อื้อฮือ
ครับ เหมือนกับปั๊ม
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าใช่ไม่ใช่รถพลังงานรถยนต์ที่
ที่วิ่ง
รถยนต์ที่ใช้ไฟฟ้า
เป็นพลังงานไฟฟ้า
อ๋อนึกว่ารถ
รู้แล้วจะยิงมุกนี้เลยต้องขัดขาก่อน
นึกว่า นึกว่าจะวิ่งสยามไปเพลินจิตอะไรอย่างเงี้ยใช้
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็มีอะไรนะครับของน้องอ้ำที่บอกเมื่อกี้
รถไฟฟ้า ครับ
ก็ในส่วนของรถที่มีหลังคาเป็นโซล่าร์ครับ
ครับ
อย่างตัวพิอุสตัวท็อปออปชั่น
อืม
ก็
พี่
สามารถใช้ไฟฟ้าตัวเนี้ยสตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดแอร์รอไว้ได้เลย
ครับ ข้างบนรถเป็นหลังคาไฟฟ้าแล้วมีรสเค็มไหมรสหวานอะไรอย่างเงี้ยรสเปรี้ยวมีไหม
หลังคาเป็นโซลาร์เซลล์ ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหม
ครับ
มีแต่รส
ยังกล้าเล่นมุกนี้อีกนะ
<laughs>
รถโอเค
อ๋อครับ
ต่อไปมุกพี่โป้ยังยิงได้ต่อไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับผม อ่า
ครับ
ต่อมาครับก็คืออย่างที่บอกว่าเรื่องพลังงานไฟฟ้ามันเยอะขึ้น
อืม
อืม
แต่จริงๆแล้วหลายคนอย่างในเชิงของผู้ใช้เองเนี่ย
ครับ
อาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวนิดนึง
อื
นะครับแต่ว่าถ้าในเชิงธุรกิจเนี่ยก็ฝากไว้หน่อย
ม ก็ต้องฝากไว้นะ
เพราะว่าจริงๆผมก็ฝากในส่วนของถึงผู้ใหญ่ใจดีแล้วกัน
ครับผม
นะครับทางท่านผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยอยากจะให้มองว่าถ้าวันนี้เราพูดถึงธุรกิจหลายธุรกิจบอกยังไม่อยากลงทุนเพราะอะไร
อืม
ครับ
เพราะมันค่าใช้จ่ายสูง
ครับใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดมองถ้าเกิดทางฝั่งรัฐบาลหรือผู้ใหญ่ใจดีเนี่ย
ครับ
นะครับช่วยสนับสนุนอย่างเช่นวันนี้เราจ่ายภาษี
ครับ
1 ล้านบาท1 ล้านบาทเนี่ยถ้าคุณเอามาพัฒนาพลังงาน
อืม
ระบบพลังงานซื้อพวกระบบพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานน้ำพลังงานลม
อืม ครับ
จะช่วยลดภาษีได้1 ล้านบาท
อืม
เต็มเลยเอาไปหักส่วนลดได้เลย
ครับ
ก็ดี ครับ
ถูกไหม
ครับ
ผมว่าอันนี้จะเป็นไอเดียดีนะ
อ่า
อืมใช่ครับ
เพราะว่ามันเป็นการช่วยทำให้เราประหยัดพลังงานทรัพยากร
ใช่แล้วคุณสามารถผลิตไฟฟ้าใช้เองได้โดยที่ไม่ต้องมาพึ่งพลังงานรัฐใช่
ครับ อืม
ใช่ไหมครับ
ก็ดีนะ
ผมว่าไอเดียนี้น่าจะลองไปลองพิจารณาฝากไปพิจารณาดูนะครับเพราะว่าจริงๆเราไม่ได้มีส่วนได้เสียกับ
ครับ ครับ
ครับ
ส่วนพลังงานหรอกแต่เรามองว่า
ครับ
ประโยชน์สูงสุดก็คือถ้าวันนี้เราเริ่มต้นอีก 5 ปีหรือ10
อืม
ปี
ครับ
ครับ
ค่าไฟเราจะได้ไม่ต้องสูงขึ้น
ครับ
ครับ
เราจะมีพลังงานพอกับคนในประเทศเรา
ครับ
ครับ
นะครับทุกวันนี้เราบอกว่ารถเนี่ยเราใช้พลังงานที่เป็นน้ำมันเนี่ยมันแพงมาก
อืม
เราหันกลับมาเป็นรถไฟฟ้าไหมเมื่อก่อนเราบอกเครื่อง
ครับ
1,200 ใครจะซื้อ
ครับ
ใครจะขับรถมันช้า
โอ้ย เดี๋ยวนี้เต็มไปหมดเลยนะ
นะครับทำเป็นเล่นไปนะ
มีหลายแบรนด์เลยใช่ครับ
ใช่ไหมครับพี่ เมื่อก่อนเราบอกเครื่องเวลารถบอกต้องเครื่อง 1,600 2,000 สิ
อืมใช่ต้อง 3,000นะมันไม่ทันใจ
1,200เหยียบไม่ขึ้น ครับผมขึ้นภูเขานี่ไต่ระดับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ไม่ได้เลยครับ
อืม
แล้วปัจจุบันเป็นไงฮะวิ่งไงให้เกิน
โอ้ปัจจุบันนี่ในกรุงเทพมีให้เยอะเลย
อีโก้คาร์
ไม่ไหวนะเพราะว่ามันแพงนะ
นะครับ
ครับ
น้ำมันมันแพงก็ต้องหาอะไรที่มันถูกหน่อยกินน้ำมันน้อยหน่อยนะครับ
ครับ
นั่นนะครับผมมองถึงว่าถ้าเราพูดถึงพลังงานทดแทนเนี่ย
ครับ
ถ้าฝากฝั่งในส่วนของผู้ใหญ่แล้วก็รัฐบาลเนี่ยลองดูให้หน่อยว่าถ้าเราทำโครงการดีๆแบบนี้ออกมาเนี่ย
อืม ครับ ครับ
อืม
ผมเชื่อว่าภาคธุรกิจเองเนี่ย
อืม
ครับ
ก็ต้องให้ความสนใจ
เพราะว่าจริงๆในส่วนตรงเนี้ยผู้ที่ใช้ไฟเยอะจริงๆเนี่ยจะเป็นพวกผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นโรงงานเป็นบริษัทหรือ
แต่จริงๆแล้ว ครับ ครับ
SME เนี่ย
อืม
ซึ่งจะใช้ไฟในช่วงกลางวันเนี่ยเป็นช่วงที่ไฟพีคพอเมื่อเป็นจุดที่กฟผเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนถึงคิดเรทในส่วนตั้งแต่8โมงครึ่งจนถึง4ทุ่ม
ครับ อืม อ๋อ
ที่เป็นช่วงเรทที่ค่อนข้างเหมือนกับว่าเป็นช่วงพีคพอหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นค่าไฟเรทปกติ
ครับ อ๋อก็ดีนะครับก็ใครก็ดูว่า
ครับ
อันไหนที่มันเหมาะสมนะครับคุณใช้ไฟช่วงไหนเยอะอะก็ถือว่าก็ต้องเสียค่าไฟเยอะน่ะ
ใช่ อ่า ครับ
อันไหนช่วงน้อยเขาก็ลดให้คุณใช่ไหม
ครับ
ตามหลักแล้ว
ถ้าผมมองอีกอันหนึ่งก็คือที่อยากจะให้ลองสนับสนุนสิ่งแรกนะ
นะครับ ครับ
โรงพยาบาลครับ
อืม
ของรัฐบาลเองก็ได้
อืม
ถ้าเรามองนะครับโรงพยาบาลเนี่ยใช้ไฟเยอะเนื่องจากอะไรหนึ่งต้องดูแลผู้ป่วย
ใช่
นะครับและสำคัญด้วยนะ
เครื่องปรับอากาศ
ใช่ไหม
ติดทั้งโรงพยาบาลเลยใช่
ครับ
คือจริงๆต้องมองว่ามันสำคัญกับเขาด้วย
อืม
ครับ
นะครับผมเห็นลานจอดรถหลายๆที่ของโรงพยาบาลเนี่ยเป็นลานจอดรถโล่ง
ครับ อืม
คือโล่งเลยแสงแดดที่ส่องถึงร้อนถึงตับไตไส้พุงเวลาไปจอดรถ
อืม ครับผม
นะครับตรงนี้แหละทำไมไม่เอามาประยุกต์ใช้
ครับจริงๆพูดถึงเรื่องของพลังงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่มาทดแทนเนี่ยที่ไปญี่ปุ่นมาเขาก็พาไปที่ศูนย์
ครับ
Knowledge Center เพื่อให้ดูว่าเนี่ยในอนาคตปี 2020 นะครับตอนนี้เรา
ครับผม
ครับ
2014 ละที่ญี่ปุ่นเขามี plan ว่า 2020 เนี่ย
ครับ
เมืองเขาจะปรับเปลี่ยนละ นะครับรถก็จะมีแบบพลังงานไฟฟ้าที่ใช้แสงอาทิตย์นะ
ไฟฟ้าใช่ครับ อืม
อืม
จากโซลาร์เซลล์ convert มาเป็นไฟฟ้าวิ่ง
ใช่ครับ อืม
ผม
เนี่ย
ว่าดีนะ
ครับ
ครับ
ผมว่าบริษัทอีกบริษัทหนึ่งที่ผมชื่นชมนะครับ
ครับผม
เป็นบริษัท Google
อืม
นะครับที่เขาให้งบประมาณ25ล้านกับ
ครับผม
ครับ
โรงงานที่เป็นการผลิตพลังงานทดแทนนะครับเป็นงบประมาณในการลงทุนตรงนี้เพิ่ม
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีตรงที่ว่าถ้าเรามองในมุมมองระยะยาวเขาก็มองว่าถ้าเกิดวันนี้คนใช้สมาร์ทโฟนใช้อุปกรณ์มากขึ้นอะไรที่จะแพงขึ้น
ฮะ อืม
ค่าไฟถูกไหมฮะ
ค่าไฟค่าไฟ
และถ้าเกิดคนแพงขึ้นคนก็อาจจะใช้คอมพิวเตอร์น้อยลง
ครับ
ครับ
เขาก็เลยไม่มุ่งมั่นพัฒนาตรงนี้ช่วยให้คน
ครับ
ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือเขาใช้โดรนตัวที่เป็นการปล่อยโดรนออกไปเพื่อไปกระจายสัญญาณ
ครับ อืม
ก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ที่มัน
อืม
อ๋อ
บินได้ถึง6ปีเลยนะ
ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
อือหือ
เหมือนกับใช่เหมือนกับพวกที่อยู่บนดาวเทียมที่มันจำเป็นต้องใช้แสงอาทิตย์เพราะเรา
ถือว่า
ครับ
ไม่สามารถหาพลังงานได้
อืม
จริงก็เราทำกันมา นานแล้วแต่จริงๆถ้ามาเร่งแล้วก็มาจริงจังกันตั้งแต่ตอนเนี้ยใช่
ครับ speed อีกมันอีกนิดนึงโฟกัสกับมันหน่อย
ครับ
ครับ ก็น่าจะดีขึ้น
อย่าง อย่างอ้ำเนี่ยเมื่อกี้บอกเป็นที่ปรึกษา
ครับ
งั้นถ้าเรามองเขามีคำแนะนำไหมว่าถ้าสมมติว่ามีบ้านหลังหนึ่งแล้วกัน
ครับ
อยากจะบอกว่าเป็นบ้านครับมีปริมาณพื้นที่
มีบ้านสี่หลังได้ไหมรวยอ่ะ
โอ้โห
โอ้
เหมาะแบบ
บ้านหลังเดียวมันน้อยอ่ะ
เหมาะกับพี่โป้งจริงเลยบ้านสี่หลัง
อ๋อบ้านสี่หลังครับ
เมียหนึ่งเมียคนที่หนึ่งเมียคนที่สองเมียคนที่สามเมียคนที่สี่
ถูกเลยครับถูกเลยครับ
ก็เลยโป้หนึ่งสองสามสี่ใช่ไหม
อ่า
ครับผม
อ่าถูกต้อง
ก็ตามหมายเลขโทรศัพท์
ตามหมายเลขโทรศัพท์
ครับ
ครับ มีบ้านหนึ่งหลังพอ
อ้าวเมื่อกี้บอกสี่หลังไงกำลังจะต่อให้
อ่าครับ <laughs>
แล้วก็มีคนใช้ประมาณสักสามสี่คน
ครับ
ครับ
นะคนอยู่ไม่อยู่ห้าคนแล้วกัน
อืม
ครับ
ใช้ ลงทุนกับเรื่องพลังงานทดแทนอย่างแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยงบประมาณเท่าไหร่
ต้องอยู่ว่าใช้ไฟอยู่ที่เท่าไหร่สมมุติว่าค่าไฟอยู่ที่ประมาณสัก5,000
5,000ต่อเดือนใช่ไหมฮะโอเค
5,000บาทต่อเดือนครับผมอาจจะมองว่าอาจจะใช้ไฟอยู่ที่ประมาณสัก อ่า ตีไปผมจะติดให้ประมาณสัก 5,000วัตต์
ครับ อืม
5,000วัตต์ก็ค่า
ก็คนละพันวัตต์ไปเลยง่าย
อ่าค่าค่า ค่าใช้จ่ายมันน่าจะอยู่ประมาณ250,000ในระยะประกันประมาณ10ปีแต่ถ้าอุปกรณ์ประมาณสัก25ปีเนี่ย
ๆครับ อืม
อาจจะเพิ่มราคาตรงนี้ประมาณสัก2เท่าแต่ผมว่ามันก็จะคุ้มค่ากว่า
อ่ะ
ครับ
ครับ
ลองคิดนะครับพี่โป้
ครับ
ลงทุน250,000
อืม
ครับ
ถ้าลดภาษีได้ปีละ50,000 ถูกกว่ารถคันแรก
โอ้โหดีครับดี
ครับแล้วก็ระยะยาวตรงเนี้ยมันสามารถถ้าอุปกรณ์ที่ดีเนี่ย
ครับ
โซล่าส่วนใหญ่จะอยู่ได้ถึง20ปี
อืม
สบายๆใช่ครับ
โซลาร์เซลล์ใช่ไหมฮะอืมนึกว่าน้ำมันโซล่า
ใช่ครับ ไม่ใช่
อันนั้นยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ครับ
พี่ลองคิดดูนะครับ
ครับ
ครับ
ลงทุน 250,000 นะครับปีละ 50,000
ครับ
แต่ว่าได้ค่าลดค่าใช้จ่ายพลังงานไปเท่าเกือบเยอะเลยถูกไหมก็ประหยัดค่า
อืม
ผมมั่นใจเลยฟันธงว่าบ้านหลังนี้จะจ่ายค่าไฟไม่เกิน800บาทต่อเดือน
โหจาก5,000เหรอ
ครับ
โอ
ก็ลง้ทุนคุ้มไหม
คุ้มคุ้มคุ้ม
คุ้มเพราะว่ายังไงนี่ขนาดค่าไฟยังไม่ขึ้นนะ
ครับ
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 ถ้าค่าไฟขึ้นเนี่ย
ตายเลยครับก็คงจะหลายพันอยู่เกือบหมื่นนะ
ก็จะหลายพัน
ครับ
ถ้าเกิดใช้ไฟขนาดนี้ยิ่งเป็นร้านค้านี่ยิ่งควรจะต้องใช้พลังงานทดแทนเหล่านี้นะ
เพราะมี ใช่ครับ
ครับ
ก็ต้องฝากนะครับว่าถ้าท่านผู้ฟังนะครับท่านใดเนี่ยก็สนใจมีค่าใช้จ่ายในเรื่องพลังงาน
ฮะ ครับ
อืม
นะครับลองพิจารณาดูผมเคยคิดคือจริงๆก็มีหลายบริษัทที่เป็นโรงงานก็บอกว่าโดยส่วนมากเนี่ย
อืม
เวลาจะผลิตลดต้นทุนเนี่ยไปลดทุนอะไรบุคลากรบ้างฮาร์ดแวร์บ้าง
ครับ เป็นรถคนบ้างครับ
ในส่วนของอุปกรณ์ชิ้นส่วนบ้างแต่ไม่เคยสนใจการลดพลังงานนะ
อืม อืม
ลดพลังงานโดยการทำไงลูกน้องปิดไฟให้น้อยลงเปิดไฟน้อยลงไฟมืดลูกน้อง
ครับ
ตัดมือตัวเองอีก
โอ้โหแย่อะไรอย่างนั้นเนี่ย
ครับ
แต่ทำไมไม่ลองลงทุนแบบนี้ล่ะครับ
ครับ
เพราะลงทุนแบบนี้ท่านจะได้ในข้อดีก็คือท่านประหยัดแน่นอน
อืม
อืม
แล้วก็ท่านจะได้ในเรื่องของ value ด้วยว่าท่านเป็นคนรักโลก
ครับ จริงๆแล้วพลังงานทดแทนนอกจากไฟฟ้าแล้วยังมีนอกจากพลังงานแสงอาทิตย์แล้วยังมีอย่างอื่นด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่อย่างเช่น
ครับ
ครับ
พลังงานลม
ครับผม
พลังงานลมก็ดีนะครับ
ครับช่วยกันเป่า
ก็ ไม่ใช่ที่
ครับ
ใบเขามีใบกังหัน
อ๋อใบกังหันเหรอนึกว่าใช้เอามาเป่ากัน
ครับเป็นกังหันลมแต่ ในส่วนของลมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับบ้านเราตรงที่
ครับ
ความเร็วลมบ้านเราไม่ค่อยคงที่นัก
อ๋อ
การเฉลี่ยในจุดที่ผมเคยศึกษามาเนี่ย
ครับ
ในส่วนของที่ภูเก็ตที่เราจะได้ยินบ่อยๆคือแหลมพรหมเทพจะเป็นจุดที่รับลมที่ดีที่สุดในประเทศไทย
ครับ อืม
ความเร็วลมก็ยังไม่นิ่งถามว่าจุดที่นิ่งอะสมมุติว่ามันอยู่ที่5
ไม่นิ่ง
ถึง 6เนี่ยแต่บางทีมันขึ้นไป8ไป9ก็ถือว่าไม่นิ่งแล้ว
ครับ อืม
หรือว่าถ้าต่ำกว่านั้นก็ถือว่ามันก็น้อยไป
ก็น้อยไป
ใช่ครับมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยถ้าลมกระโชกยิ่งแรงยิ่งดี
ครับ อ๋อ
มันไม่ใช่ครับเพราะว่าการปั่นในการจะทำ นำพลังงานเนี่ยมาใช้ในการผลิตกระแสไฟเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเป็นความเร็วลมที่คงที่
อืม ต่อเนื่องไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าเดี๋ยวลมช่วงเย็นแรงตอนเช้า
ต่อเนื่อง เดี๋ยวกระโชกเดี๋ยวเช้าเบาเดี๋ยวอะไรเงี้ยไม่ครับไม่เหมาะ
เบาไม่ได้อย่างเงี้ยอ๋อ
แต่มีคำถามฝากไว้นะครับ
สม
ครับ
ทางท่านผู้ที่ออกแบบทำไมไม่มีพลังงานลมที่ผ่านพัดจาก
ครับ
ปล่องระบบระบายแอร์ล่ะ
อ่าครับ
อ๋อครับ
ถ้าสมมติว่าเรากำลังพูดถึงว่า
อืม
ระบบระบายความร้อนของแอร์เนี่ยมันจะมี
ครับ
ครับ
ช่องออกถูกไหม
ครับ
ถ้าเราติดใบพัดตรงนี้ ลมเนี่ยมันต้องคงที่อยู่แล้วเพราะคุณเปิดแอร์อยู่แล้ว
อืม
ครับ
มันก็จะหมุนไปทำคงที่
อืม ครับแต่ยังมีที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งที่แถวแถวพังงา
ครับ
นะครับก็ครั้งที่เราก็พูดไปในรายการ Cat 5 IT เขาก็เอาความร้อนที่เกิดจากแอร์นี่แหละ
ครับ
ครับผม
มาทำเป็นพลังงานความร้อน
นี่เห็นไหม
จริงๆดีไซน์ออกมาเลย
ต้มน้ำใช่ครับสามารถต้มน้ำแล้วก็เอาไปหมุนเวียนใช่
ครับ เอาไปต้มน้ำทำไปทำนู่นนี่เอาไปหมุนเวียนนะต้มน้ำอุ่นได้
ดีครับดี
ครับ
อะไรพวกเนี้ย
โอ้โหผมว่าเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ไอเดียเจ๋งๆเนี่ย
ครับ
น่าจะเอามาประยุกต์ใช้กับบ้านเราเยอะๆนะ
เยอะๆต้องเอามา
ครับ
ใช่
ก็คงจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานไปพอสมควรละ
ครับ ครับ
นะครับ เดี๋ยวเราจะอย่างที่ เราได้เรียนท่านผู้ฟังไว้ในทุกๆสัปดาห์
ครับ
ว่าในช่วงท้ายก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันกัน
ครับ
นะครับ เนื่องจากอ้ำเนี่ยหายไป 2 สัปดาห์
ทำโทษเลย
ก็เลยทำโทษด้วยการให้เป็นคนเบิกฤกษ์เปิดตัวแอปที่แนะนำกันก่อน
ครับผม
สำหรับอ้ำคนแรกเลยครับ
ครับ
เชิญ
ก็ผมไปเที่ยวนะครับก็สะพาย
ครับ
iPad ไป
ในที่สุดก็เฉลยว่าไปเที่ยว
อืม
ไม่ได้ไปทำงาน
อ่า
ไม่ทำงาน
ครับผม
น้องน้องก็บอก
<laughs> สะพาย iPad ไปอันหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่
ครับ
หงุดหงิดมากเวลาเราถ่ายรูปกับสิ่งที่เราอยากจะถ่าย
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ต่างๆเนี่ยพอถ่ายแล้วมักจะติดคน
ครับ อืม
โดยที่ไม่คาดฝัน
ติดคนไม่ว่าติดวิญญาณเนี่ยนะน่ากลัว
อ่า
น่ากลัวติดวิญญาณ
นะ เราก็ไม่รู้จะหงุดหงิดจะไปบอกเขาก็พูดคนละภาษาให้ยูหลบไปหน่อยออกไปหน่อยจะถ่ายรูป
ครับ เออ ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ผมก็บังเอิญบังเอิญไปเจอแอปนี้เข้ามา
ครับ ครับ
ครับ Photo Eraser
อือหือ
สิ่งที่คุณไม่ต้องการ move ออกไปซะ
โอ้โห
อันนี้ต้องรีบโหลดเลย
นี่ผมไม่สนใจเลยผมยิงถ่ายรูปได้เลยแล้วผมไม่
จะรีบจัดการโหลดมันณบัดใด
น่า
ณบัดนี้ เดี๋ยวนี้เลย
นาบัตนาว
อ่า
ณบัดนาวเลย
แต่
เวลาถ่ายรูปกับกิ๊กแล้ว
ขอโทษนะครับใช้ได้แค่ใน iPad
อ่า
อ่า
iOS เท่านั้น
อ๋อ iOS เท่านั้น
iOS เท่านั้นด้วย
iOS เท่านั้น
ครับผมเพราะว่า Android ก็อดสิ
ครับผม
นะ
อืม
นะครับ
เหมาะมากเลยถ้าเกิดถ่ายรูปกับกิ๊กกิ๊กบอกครับไปถ่ายรูปถ่ายไปก่อน
ครับ อ่า ถ่ายไว้ก่อนเสร็จแล้วลบทีหลัง
สักพัก ลบทีหลัง
กลับมาบ้านก็ไม่โดน
เป็นความคิดที่ดีมาก
เยี่ยมมาก
เสียเงินหรือเปล่าครับ
<laughs>
ไอแอปตัวนี้
อ่ายังไม่เสียครับตอนนี้
ครับอ๋อยังไม่เสียแสดงว่าจะเสียในอนาคต
ใช่ครับ มีแววครับ
มีแววมีแววถ้าเกิด
มีแววครับ
ครับ
คนโหลดไปเยอะก็จะ
แววมยุราป่ะครับ
แววมาจุฬาโอ้โหไม่เกิดไม่ทันนะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ต่อไป จะใครดี
เราเอาตามอายุแล้วกันนะ
อายุมโนสุขังพลังครับ
ขังพลัง
โอเค
ให้พรเลยทันที
ครับ
ไอ้มุกนี้มันมุกผมพี่เป็นดึงมาใช้ได้ไง
สาธุ <laughs>
ครับของก๊อฟก่อนเลยครับ
ก็อีกอันนึงคือ Easy Taxi
ครับ
ครับ
นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแอปแท็กซี่ที่เขาบอกตอนนี้ก็เป็นที่นิยมอันดับหนึ่งของโลกไปแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
ฮะเพราะจริงๆไม่รู้เขาจัดอันดับจากไหนนะ
อืม
อืม
แต่ว่าก็ต้องบอกว่าเขามีหลายประเทศแล้วกัน
ครับ
ครับ
อืม
นะครับข้อดีก็คือเป็นภาษาไทยด้วย
ครับ
วิธีการใช้ก็ง่ายก็คือเราก็แค่ลงทะเบียนนะครับแล้วก็พอลงทะเบียนปุ๊บเรากดเรียกเนี่ยข้อดีก็คือเราจะรู้ว่ามีแท็กซี่ตัวไหนใกล้เรา
ครับ
แล้วก็กดเรียกเข้ามาเพื่อรับข้อดีข้อแรกเลย
อ๋อครับ
ครับ
ประหยัดเงินครับเพราะ
อ้าวทำไมครับ
ทุกทีพี่โทรเรียกแท็กซี่ที่ต้องเสียค่าบริการเท่าไหร่
20 บาท
ครับ
ตอนนี้ไม่เสียเลยสักบาท
ไม่เสียเลยเหรอครับ
จริงดิ
ใช่ครับ
โอ้โห
โอ้
อันนี้
เยี่ยมเลยครับ
ก็ช่วยได้นะครับไม่ต้องเสียค่าบริการ
ครับ ครับเรียกไปจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ได้ไหม
ได้ครับพี่
ได้ครับ
แต่ว่าไม่รู้แท็กซี่จะรับหรือเปล่านะเพราะมันก็มีกำหนดให้มันกำหนดเส้นทาง
โอ้อย่างนี้ พี่แอปไม่เอ้ยพี่ไม่บอกผมก่อนว่าแอปนี้ผมจะได้โหลดไปผมลงเครื่องบินมาหาแท็กซี่ไม่ได้ต่อคิว
อ๋อ ครับ เฮ้ยมันมีถึง
ยาวเป็นชั่วโมงเลยไม่ใช่หมายถึงที่ไทยเนี่ยแหละครับตอนลงเครื่องกลับมาเนี่ยอยากจะรีบกลับบ้านโหถ้ามีแอปนี้นี่ผมกดแล้วก็
เกาหลีก็มีเลยเหรอครับ ครับ อ๋อ
อย่า
เดินออกมาได้เลย
เพิ่งมองที่ Easy Taxi มี Grab Taxi หรือกราบ
Grab แท็กซี่
แท็กซี่ด้วย
กราบแท็กซี่ด้วย
กราบแท็กซี่ด้วย
มีสองอันชื่อ ชื่อบางคนบอกแค่กราบแท็กซี่ Grab Taxi นะครับ
โอ้แต่ก็ต้องกราบเขาแหละครับ
ต้องกลับมารับผมทีเถอะผมอยากกลับบ้านแล้ว
อันเนี้ยนะครับอีกแอปหนึ่งผมคู่เลยกันผมไม่อยากให้โปรโมทคนเดียวเดี๋ยวจะน้อยใจ
ครับ ครับ เออ
นะครับก็เหมือนกันก็ใช้งานเหมือนกันก็ลงทะเบียน
อ๋อ
อันนี้ก็มีเลือกรถลิมูซีนด้วย
อือหื
อืม
อเท่ไปเลยนะ
สามาร
ไฮโซเลย
ถเลือกได้เลยก็ลงทะเบียนแล้วก็เลือก
ครับ
ครับ
แล้วก็สามารถในตรงการเรียกมาเนี่ยก็จะมีชื่อของผู้ขับ
ผู้ขับขี่
ผู้ขับขี่
ครับ
มีเบอร์โทรศัพท์เข้ามาโทรเขาโทรกลับมา
อันนี้เหมาะเลยครับโชว์หรูออกมาจากสนามบินปุ๊บกดโอ้โห
รับ
มารับเลยลิมูซีน
ลิมูซีน
สักพักตังค์ในกระเป๋าไม่พอ
ค่าบริการอ่วมเลยนะ
บัตรเครดิตไปก่อนแล้วกัน
ครับ
ก็เอาแต่เหมาะความเหมาะสมแล้วกันนะ
นะครับ
ว่าจะเรียกไหนลิมูซีนหรือแท็กซี่ธรรมดา
คือช่วงนี้เป็นที่ พูดกันมากว่าเรียกแท็กซี่ยากมาก
ยากมากครับ
ครับฝนตกไง
เพราะว่าฝนตกพายุเยอะ
ใช่
ส่งแก๊สเอ้ยส่งรถ
ส่งรถไม่รู้จะส่งที่ไหน
แก๊สหมด ผมจะไปด้วยส่งก็ไปพี่ผมจะไปด้วย
ครับ ไปไหนก็ได้ผมขอติดไปด้วย
ครับผม
นะครับ
ครับ
ครับก็เป็นแอปเกี่ยวกับการเรียกแท็กซี่ Easy Taxi ใช่ไหมแล้วก็
ครับ
Easy กราบแท็กซี่
กราบแท็กซี่ Grab Taxi จริงๆเลยชื่อ Grab
กลับแล้วสิเหมาะจริงๆครับเหมาะกับคนกรุง
ครับอ่ะก็มาถึงของผมบ้างนะครับก็อายุน้อยสุดก็ต้องเป็นคนสุดท้ายนะครับ
ครับ
สำลักทุกคนเลยนะ
ครับผม
ครับ
เป็นคือไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังแล้วก็ทั้งก๊อฟและอ้ำติดปัญหาเรื่องการแบบมีโฆษณาเวลาเราเข้าเน็ตอ่ะจะเจอโฆษณา
อ๋อ มีครับ
เด้งขึ้นมาตลอดเลย
ใช่
เฮ้ย
นะ
ผมไม่ติดปัญหาผมชอบ
รำคาญ
ชอบใช่ไหม
กดเข้าไปคลิกดูเลย
อื้อหือ
ยาปลุกพลัง
อืม
ยาปลุกพลังหนุ่ม
เพิ่มขนาด
คืออันนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวแอปที่ชื่อว่า ABP นะครับ
ABP
รู้จัก AB Normal
ครับ โอ้โหสมัยไหนพี่เกิดไม่ทัน
Abnormal
โอ้เฮ้ยพี่ถ้าเกิดไม่ทันนี่พี่แย่เลยนะเพราะมันเป็นวัยรุ่นตอนช่วงนี้
ครับผม
ครับ
อะไรครับโอเค
หรือว่าเกิดแล้วแก่เลย
เป็นเรื่องโอ้โห
โอ้ย แรงอ่ะ
เยี่ยมมากครับ
ขอคัดได้ไหมเนี่ยเอาครับ
ครับอ่ะก็คือเป็น AdBlock Plus นะตัวนี้คือตัวที่เอาไว้บล็อกพวก
ครับ
ad โฆษณาต่างๆ
อ๋อ
โอ้เยี่ยมมาเลยพี่
เพราะมันเด้งขึ้นมาบางทีมันมีมัลแวร์แฝงไง
ครับ
ผมว่าอันนี้ดี
นะครับ
เอออันนี้น่าสนใจเลยครับ
มาก เพราะว่าโดยส่วนมากพี่จะแบบดูเว็บหลายๆเว็บใช่ไหม
คือครับ ครับ
ที่มีโฆษณาขาย
ครับ
โฆษณาขามันเด้งขึ้นมาโหเบื่อมากเลยบางทีเว็บทีขึ้นมา
ครับ
4-5 ปุ้งปุ้งปุ้ง 4-5 อันเลยนะครับเราก็ต้องโหลดไอตัวแอปพวกนี้มาติดเป็น plug-in อยู่ในเบราว์เซอร์เลยนะครับคือเวลาเราเปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมาปุ๊บมันทำงานทันทีไม่ต้องมานั่งเปิดแอปตัวมัน
ฮะ ครับ อืม ครับ อันนี้นี่ใช้ได้กับมือถือ
นะ ณ
ทุก
มือตอนนี้เนี่ยที่โหลดมาเป็นเครื่อง
iOS
PC เพราะเราใช้โน้ตบุ๊กเป็นหลักนะครับเราก็จะใช้พวกนี้แอปก็ใช้บน
อ๋อครับ ครับ
Chrome
ครับ
เบราว์เซอร์ Chrome
รู้สึกจะเป็น Android ก็ได้นะ
Android ก็ได้
แต่ว่า iOS ไม่ได้
iOS ยังไม่มีแต่มันจะมีตัวอื่นแทนตัวนี้มันมีฟีเจอร์ฟังก์ชันอย่างพวกเรื่องของการจัดการ
นะครับ ครับ
malware
ครับ
นะครับมีเรื่องของ
อ่าฮะ
ตัวที่เป็น privacy
ครับ
อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็เลือกพวกของเราสามารถที่จะ add เข้าไปได้ บางทีเนี่ย ตัว AdBlock ตัวนี้ไม่รู้จัก เราสามารถ add เพิ่มเข้าไปเลย
อืม
เว็บนี้Cat5 Group เป็น malware ก็ add เข้าไปได้เลยนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่รายการดีๆไม่ต้อง add ครับ
เอาอะไรกันดีๆไม่ต้อง add
อ่า
ไม่ต้อง
เข้าไปนะ
ครับ
คือจะบล็อกไอ้พวกที่มันไม่ดีเราก็ใส่เข้าไปเลย แล้วรายงานเข้าไปเลย
เป็นภาษาไทยไหมฮะ
ครับ
เป็นภาษาไทย
โอ้เยี่ยม
เยี่ยมเลยครับ
ครับผมเป็นภาษาเนี่ยนี่ไง
อ่า ผมพูดได้สองภาษา
รองรับ
พูดได้สองภาษา
AEC
อะไรกับอะไรครับ
ไทยกับไทย
<laughs> ไทยกับไทยแลนด์ ก็ถือว่าช่วงนี้เนี่ยต้องหาแอปดีๆ มาติดกันไว้
ครับ
ผมว่าวันนี้ท่านผู้ฟังก็คงได้ข้อมูลดีๆพร้อมกับความสนุกจากพวกเรานะฮะ
ครับ ครับผม
ครับ
เพราะว่าเราไม่อยากให้ท่านผู้ฟังเครียด
เครียดเกินไปนะ
ครับ ในวันอาทิตย์สบายๆ
วันนี้เป็นวันอาทิตย์สบาย
ครับ
ครับ
แล้วก็
ก็ต้องบอกว่า ก็สามารถที่จะฟังพวกเราได้
ครับ
นะ นอกจากที่จากเสียงจากสายลม Special ที่ 98.5 นี้แล้วเนี่ย
ครับ
เราสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเราได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับผมก็เป็น Cat 5 IT ครับในช่องของ Cat Channel ทุกวันเสาร์ครับเวลา
ครับ
20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา
ครับ
ก็ไปเปิดดูภาพเคลื่อนไหวกันเลย
นะครับ
ครับผม
ช่องอะไรบ้างนะฮะ
ช่อง
PSI
PSI 190 นะครับ
ครับ
GMZ 182 นะครับ
ครับ
ครับ
หรือกล่อง Sunbox
ครับ
1111 ก็
ครับ
101นะ 101 ตอง 1 เรียกซะเยอะเลย
101 111 ตอง 1 ครับ เรียกซะเยอะ
ฮะ
กองอื่นๆมีไหมครับ
ก็ในส่วนของผมก็ที่เดิมครับ
ครับ
ใน Facebook ครับ Facebook Fanpage ของเราก็
มีเหมือนกัน
มีเหมือนกันครับเข้าไปตอบคำถามแล้วก็เตรียมรับของรางวัล
เข้าไป ครับ ของรางวัลโอ้ยพูดถึงของรางวัลอย่างที่เราเกริ่นไปในรายการแล้ว
ครับ
วันนี้นี่ก็มีของรางวัลนะครับว่าเป็น
นะมาล่อๆคุณผู้ชม
อะไรนี่ลำโพงบลูทูธเลยนะครับ
เป็นลำโพงบลูทูธ เสียงแจ่มๆเลยครับคุณผู้ชม
จริงๆมันใช้สายเนี่ยแต่ว่ามันก็มีบลูทูธได้ด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผม
อันนี้จะแจกให้กับคุณผู้ฟังรายการ
ทำไมไม่แจกให้ผมบ้างพี่เอามาจะแจกคุณผู้ฟังอย่างเดียวเลย
วันนี้เอามาจากรายการที่เขาให้มาอย่างที่เรา
อืม ครับ
อืม
ก็เลยจะถามคุณผู้ฟังง่ายๆว่า
ครับ
ผมเนี่ย ที่ไปงานนี้เนี่ยที่เอามาเนี่ย ไอ้ลำโพงเนี่ย นำมาจาก ที่ผมไปงานไหนมา
ชื่องานอะไร
ครับ ชื่องานอะไร
ชื่องานอะไรในประเทศไทยนะ
ครับ
ไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่นที่ไปมา
ครับ ที่วันนี้ที่เราเกริ่นไปตอนต้นรายการ
ตอนช่วงแรกเลย
ของแจกของงาน VMware ไหมพี่
ใบ้ๆเลยดีกว่า
ครับผมก็นั่นแหละ ก็ตอบกันมานะ inbox กันมาไปงานอะไร
นะครับ ครับผม inbox กันมาครับ
นะกัน
ต้องตอบชื่อเต็มของงานด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
เอาเป็นว่าแค่ชื่อผู้จัดก็ได้
โอ้
ชื่อผู้จัดงาน
นะง่ายๆ
พูดซ้ำอีกรอบเลยดีไหม
โอ้ย
<laughs> เมื่อครู่นะที่นี่นะ
<laughs> ครับ
โอเคก็ดูไว้แล้วกันนะครับแล้วก็
ครับ
ค่อยไปเดี๋ยวคุณอ้ำก็ไปโพสให้หน่อยแล้วกันนะครับ
ต้องแต่ว่าตอนตอบให้ inbox มาแล้วกัน
inbox มา
inbox มานะครับ
ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่านะ ก๊อปกัน
ลอกกันบ้านเพื่อน
ก๊อปกันเกินไปอีกนะ ครับ
ก๊อปกัน
Copy Paste
โอเคนะครับก็ถือไว้ว่า ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ
<laughs> ครับผม
พี่กับผมต้องรีบไปงาน Commart
ต้องไปงาน Commart กันแล้ว
ครับ
ก็เรียกได้ว่าได้สาระความบันเทิงครบถ้วนนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับก็พักผ่อนอยู่บ้านใครอยากจะไปงาน
ครับ
Commart ก็รีบไป
เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่งานคอมมาครับ
ครับเดี๋ยวไปเจอกันด้วยก็อย่าลืมทักทายกันนะครับผมเอาละ
ครับ
ส่วนมากงาน Commart พี่โป้ก็ไปซื้อรองเท้าอยู่ดี
ครับก็ ครับแน่นอน เปิดบูธใกล้กันนะ
<chuckles> ครับ
โอเค
วันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับเสียงจากสายลม
ครับ
Special ก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วกลับมาพบกับพวกเราใหม่ในทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยงๆอย่างนี้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ